สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันในหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ขาร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะสแกน คิว อาร์ Code เนาะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่เก้าสิบแปดนะคะพี่ร้านนัดพระเครื่อง ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่พี่ท่านใดไม่มีไลน์นะคะไม่เป็นไรนะคะพี่สามารถโทรสอบถามได้อย่างละเอียดเลยค่ะพี่ขาค่ะพี่มาพบกับองค์แรกกันก่อนนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขานี่เป็นพระบูชานะจากพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะพี่พี่ชมพี่ชอบพี่ทักนัดได้เลยนะขอภาพเพิ่มเติมได้เลยด้านหลังนะคะพี่ขาเดี๋ยวนัทจะวัดขนาดให้นะคะนี่ชมภาพก่อนเนาะชมภาพรวมๆก่อนนะคะพี่จะ จ้ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาจ้ะพี่อันนี้เป็นรุ่นแรกนะคะพี่รุ่นแรกของท่านเลยนะคะพี่นี่ สวยงามแบบนี้นะคะพี่พระก็มีริ้วรอยตามกาลเวลานะคะพี่แต่ที่องค์มืออะไรก็มือท่านอะไรก็ยังชัดเจนนะคะพี่ยังชัดเจนอยู่ค่ะพี่พี่ชมที่รอบๆองค์พระก่อนนะคะนี่หน้าท่านจะเป็นแบบนี้นะ จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้ค่ะพี่ขานี่ข้างในข้างในเป็นคล้ายๆดินนะคะพี่ขาเนี่ยแบบนี้เลยนะคะพี่ จ้ะสวยงามแบบนี้นะคะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่ขา นัดวัดขนาดให้นะคะพี่แป๊บนึงนะคะสักครู่นะ จ้ะพี่ ขนาดนะคะพี่ขา อยู่ที่นี่จ้ะห้านิ้วจ้ะหน้าตักนะสี่นิ้วจ้ะสี่นิ้วนะสี่นิ้วสี่นิ้วความสูงนะจ๊ะพี่อยู่ที่หกนิ้วนะจ๊ะพี่หกนิ้วนะค่ะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะพี่ขา ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะสำหรับหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะพี่ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยงามแบบนี้ค่ะพี่ชัดเจนเลยนะคะมีคำว่าหลวงพ่อกวยชุติทโลนะคะพี่ เป็นแบบนี้นะจะชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย ค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่มาชมนี่ค่ะรัตนทรงเครื่องค่ะพี่ รัตนทรงเครื่องนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ดูนะคะพี่ขา อ่าถ้าเป็นรัตปีสีทองอย่างเงี้ยจะสะท้อนไฟหน่อยนะคะพี่สวยงามสมบูรณ์แบบนี้นะคะพี่องค์นี้นะเป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่นี่จ้ะ สวยงามมากเลยค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่เป็นพระเก่าได้มาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ได้มาจากหิ้งพระเขาเลยนะจ๊ะพี่จ๋าค่ะพระผ่านการใช้งานมานะคะพี่ อยู่บนหิ้งพระค่ะพี่ขานี่จ้ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะจะย่อยพี่ชมนะ องค์พระจะสวยงามแบบนี้ค่ะ ค่ะ พี่ขาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาวัดขนาดให้นะคะพี่เป็นทรงเครื่องนะคะพี่รุ่นนี้นะคะหลวงปู่ดูถ้านัดจำไม่ผิดนะเจ้าของเดิมบอกมานะหลวงปู่ดูปลุกเสกนะคะพี่หน้าตักนะแป๊บนึงนะคะไฟมันวิ่งจ้าหน้าตักนะคะพี่อยู่ที่สี่นิ้วนะองค์พระสวยสมบูรณ์นะคะพี่ไม่มีหักมีซ่อมตรงไหนเลยหน้าตักอยู่ที่สี่นิ้วจ้ะสี่นิ้วนะจ๊ะพี่จ๋าความสูงขององค์พระนะจ๊ะอยู่ที่สิบสองนิ้วจ้ะลงมาถึงฐานล่างสิบสองนิ้วนะคะพี่ไม่มีหักไม่มีซ่อมตรงไหนเลยนะคะพี่ค่ะอ่าสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สองพันห้าร้อย บาทจ้ะอ่าพอดีนัดป่วยอะค่ะพี่เลยเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์พระเนาะฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะกดติดตามให้นัดหน่อยเนาะต่อมานะจ๊ะพี่จ๋ามานี่จ้ะชมนี่จ้ะชุดนี้จ้ะกรมตำรวจนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะคะมีสามเหรียญด้วยกันนะคะพี่นี่อ่าเหรียญแรกนะคะพี่เป็นกระไหลทองนะนี่ปีสามแปดนะคะพี่นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เหรียญแบบนี้เขาเรียกเหรียญอะไรนั้นก็ไม่ทราบค่ะนัดได้มาแบบนี้พี่อันนี้เป็นคล้ายๆเหรียญเงินนะคะพี่คล้ายๆนะนัดไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรืออัลปาก้านะคะพี่แต่เขาเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะเก็บใส่กล่องมาอย่างเงี้ยค่ะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่เนี่ยค่ะชุดนี้นะสวยงามเช่นกันนะคะพี่มีอีกเหรียญหนึ่งเป็นสองกษัตริย์นะคะพี่ในหนึ่งกล่องนะคะในหนึ่งกล่องนะจะมีสามเหรียญด้วยกันนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ขาหนึ่งชุดนะคะจะมีสามเหรียญด้วยกันนะคะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรเนาะจากแปดสิบปีนะคะพี่กล่องเป็นกำมะหยี่สีเลือดหมูอย่างเงี้ยจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันแปดร้อยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อยจ้ะต่อไปนะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่นเนาะพระโปรโมชั่นของทางร้านนัดมีทุกวันค่ะองค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยนะคะพี่หาองค์ละหกร้อยคู่ละหนึ่งพันนะมาชมองค์แรกก่อนเลยจ้ะพี่องค์แรกนะเป็นนี่จ้ะพี่นี่อ่าเขาเรียกขุนแผนนะจ๊ะพี่เนื้อกายศาสตร์เนาะจ้ะอันนี้ได้มาใหม่นะจ๊ะพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยมีชายจีวรมีเขาเรียกอะไรจ๊ะพี่เนี่ยมีตรงเนี้ยจ้ะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปเป็นปิดตานะจ๊ะพี่ปิดตานะเนื้อแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านข้างนะคะพี่ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่ยังเป็นปิดตาอยู่นะคะพี่ขานี่เนื้อนี้นะคะค่ะอย่างนี้นะสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้า เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่หานี่จ้ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะเรียกอะไรเอ่ยคล้ายๆคล้ายๆสิวลีนะคะพี่หานี่เป็นแบบนี้เดิมๆเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าค่ะสามร้อยบาทจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะหลวงพ่อเพชรนะคะพี่อ่าด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นผงกระดูกผีวัดโพธาเตียนนะคะพี่ขาได้มาแบบนี้เนาะพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะทักหานัดได้เลยจ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านข้างนะคะพี่จ้ะสามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณจ้ะพี่จ๋าหล่อโบราณเก่าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันจ้าสามร้อยบาทนะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะเหรียญนี้จ้ะพี่ยังเป็นเหรียญหล่อโบราณอยู่นะคะพี่ขาเก่าเดิมๆแบบนี้นะค่ะพี่สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่สามร้อยบาทจ้าพี่ต่อไปนะจ้าพี่อันนี้ไม่ทราบที่เลยนี่จ้ะได้มาแบบนี้พร้อมเชือกแบบนี้เลยนะจ้าพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทนะเนี่ยจ้ะพี่ไม่ได้ลง อี พี เลยค่ะเมื่อวานพอดีป่วยนะคะพี่ค่ะสามร้อยบาทตามด้วยชิ้นนี้จ้ะพี่ถ้าจำไม่ผิดเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เป็นยันตุ๊กตาแบบนี้เก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทจ้าพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมนะมีสองพิมพ์เลยพี่ชมดูนะนี่จ้ะอย่างนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะจ้ะนี่นะคะนี่ค่ะหลวงพ่อเดิมนะสามร้อยแล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะจ๊ะพี่เหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะนี่จ้ะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังนะเป็นหนุมานแบบนี้จ้ะพี่จ๋าจ้ะนี่จ้ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้าสำหรับหลวงพ่อเดิมนะต่อไปเป็นหล่อโบราณจ้ะพี่จ๋าหล่อโบราณนะคะด้านข้างเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะสองสี่แปดสองนะคะใช่หรือเปล่าเอ่ย <laughs> ค่ะพี่ด้านใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่ขานี่จ้ะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทิมจ้ะนั่งขาโต๊ะนะอันนี้จะเป็นเนื้อเขียวอมเหลืองนะพี่นะอันนี้จะเก่ามากเลยอย่างนี้เลยจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเช่นกันจ้าองค์นี้นะสามร้อยบาทต่อไปเป็นนี่จ้ะ หลวงพ่อจันทร์จ้ะอ่านัทจำไม่ผิดนะคะพี่หลวงพ่อจันทร์นะนี่จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะ ค่ะพี่สามร้อยบาทจ้า จ้าพี่มาชมนี่จ้ะพระปิดตา หลวงพ่อแก้วจ้ะพี่อันนี้เลี่ยมเปิดมาข้างหลังเป็นหัวใจแบบนี้นะคะ ลงรักมามีรักสีทองตรงนี้เนาะนี่สวยงามเช่นกันเก่ามากเลยค่ะพี่สามร้อยบาท จ้าพี่จ๋าต่อไปเป็นหลวงพ่อทบจ้ะพี่อ่ะอ่าใช่จ้ะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่เป็นหล่อโบราณเนาะพี่เนาะนี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมเนาะเลี่ยมมาเรียบร้อยเลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า อันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ว่าเป็นของที่ไหนเนาะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้ะพี่ อ่าอันนี้นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นี่เนื้อดำๆแบบนี้นะจ้ะ มีจานของท่านนะแบบนี้นะ กุมารนะจ๊ะพี่นี่จ้ะสามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้าอันนี้เป็นหลวงปู่ดูนะคะพี่หลวงปู่ดูเนาะได้มาแบบนี้เลยไม่ได้ใส่กรอบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะพี่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะคะพี่หาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่ไม่ได้ใส่กรอบไม่ได้ใส่อะไรนะสามร้อยบาทต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะเป็นอุปคุตนะคะ อุปคุต จ้ะ อุปคุตแบบนี้ค่ะอยู่ในหอยแบบนี้ค่ะพี่ สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะพี่มาชมชิ้นนี้จ้ะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะพี่เคลือบอะขุนแผนแขนอ่อนนะคะพี่นี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่หาสามร้อยบาทจ้า พี่สามร้อยบาทนะ จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่มาชมองค์ละหกร้อยอ่ะยังเหลือองค์ละสามร้อยหนึ่งองค์จ้ะพี่นี่จ้ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เลี่ยมผ่าหวายมาแบบนี้นะคะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะพี่ค่ะ ค่ะพี่ขาสามร้อยบาทเช่นกันจ้าสามร้อยบาทนะต่อไปนะคะพี่มาชมพระมีราคาหน่อยนะคะพี่เริ่มที่องค์ละหกร้อยนะอันนี้นัดไม่ทราบที่นะคะพี่แต่สวยสมบูรณ์มากเลยถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะพี่ขานี่จ้ะ อย่างนี้นะไม่ทราบที่จริงๆจ้ะพี่นี่นะคะค่ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยนะองค์นี้นะสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่จ๋าคล้ายใบโพเนาะพี่เนาะ ที่ท่านใดชมชอบแล้วนะทักหานัดได้เลยจ้ะพี่ อันนี้หกร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นลูกอมหลวงปู่ดูจ้ะมหาลาภนะคะพี่ลูกอมเนาะหลวงปู่ดูนะพี่สวยงามนะเป็นเนื้อออกสีชมพูชมพูอะจ้ะพี่ไม่ค่อยได้เห็นนะคะพี่หาใส่ตลับมาแบบนี้เลยหกร้อยบาทพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละหกร้อยนะสามารถจับคู่ได้นะคะพี่คู่ละ หนึ่งพัน บาทอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ด้านข้างนะด้านข้างข้างค่ะใต้ฐานนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่พิมพ์นิยมนะสวยงามนะคะพี่ขาสวยงามมากเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้นะหกร้อยบาทแต่สวยงามมากจ้ะพี่งดงามนะคะพี่สวยงามจริงๆจากหกร้อยบาทนะจ๊ะต่อไปจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดจ้ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่เลี่ยมมาเลยนะคะพี่เป็นบัวรอบนะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทพี่ท่านใดชอบนะขึ้นคอได้เลยหกร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมจ้าใส่ตลับมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาจ้ะขึ้นคอได้เลยนะคะพี่องค์นี้นะหกร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ชมนี่จ้ะหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่องค์นี้จะใส่ตลับมาเรียบร้อยเลยนะคะพี่ขาสามารถขึ้นคอได้เลยนะหนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าค่ะหกร้อยบาทเช่นกันจ้าค่ะพี่ขาต่อไปมาชมเหรียญจ้ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่เหรียญนี้มีผิวไฟนะคะพี่เหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะนี่จ้ะสวยงามนะคะพี่ปีหนึ่งแปดนะพี่ท่านใดอยากเก็บนะสวยงามมากเลยหกร้อยบาทเท่านั้นจ้าค่ะพี่ต่อไปนะคะมาชมเหรียญนี้จ้ะพี่นี่เหรียญนี้ก็สวยงามเช่นกันนะคะพี่เป็นวัดสาย <coughs> ราชบุรีค่ะวันวังมะนาวนะคะพี่ค่ะนี่จ้ะค่ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันต่อไปชมเหรียญทองฝาบาทนะจ๊ะพี่หลวงพ่อกลวยนะเหรียญนี้มีจานครบเลยนะจ๊ะพี่ด้านข้างพี่มีจานอย่างนี้พี่เห็นไหมมีมีรอยจานสวยงามค่ะพี่ค่ะแบบนี้นะคะจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทเช่นกันจ้าสำหรับ อี พี นี้หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้าพี่ต่อไปมาชมสิงห์จ้ะสิงห์หลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นี่มีชายจีวรที่สิงห์แบบนี้นะคะค่ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ใส่ตลับมาเดิมๆอย่างนี้เลยหกร้อยบาทจ้าต่อไปนะคะพี่ยี่ห้าศตวรรษค่ะจะมาชมพระมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะคะพี่เริ่มที่เหรียญนี้ก่อนค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเลี่ยมเลนมานะคะพี่เจ้าของเก็บอย่างดีเลยมีชายจีวรด้วยนะคะพี่ที่องค์บาทหลวงพ่อเนาะแบบนี้เลยค่ะพี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ จ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้นะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทตามด้วยนี่จ้ะพี่ ยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่พิมพ์หางหงส์นะข้างหลังแกะฉลุแบบนี้นะคะพี่ขาฉลุสวยงามแบบนี้นะคะพี่ สวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะองค์นี้นะค่ะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หัวเรือนะคะพี่ หูนี่ยังสวยงามเห็นได้ชัดเลยค่ะพี่สองข้างนะจ้ะพี่ด้านข้างแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นพิมพ์หัวเรือนะคะพี่ขานี่ จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะมีคราบเดิมๆนะคะพี่สวยเดิมๆเลยนะคะจ้ะพี่องค์นี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเช่นกันจ้ะ อันนี้เป็นตัวทอนะคะพี่ตัวทอนะคะ จ้ะ มีริ้วรอยตามกาลเวลาเป็นบล็อกวงเดือนนะคะพี่ ตัวทอบล็อกวงเดือนนะค่ะพี่ด้านข้างเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะสวยงามเช่นกันนะคะ จ้ะ ดูที่หูหลวงพ่อยังสวยอยู่เลยค่ะพี่ เป็นตัวทอนะพี่เห็นตัวทอไหมสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า ค่ะ เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญเหรียญหลวงปู่ดู่เหรียญนี้สวยมากนะคะพี่เหรียญมีผิวไฟนะปีสามหนึ่งนะคะพี่พี่ชมให้ดีเลย เจ้าของเก็บอย่างดีเลยค่ะพี่นี่ข้างหลังมียันดวงแบบนี้นะคะ จ้ะพี่จ๋า นี่ เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เหรียญนี้สวยมากเหรียญมีผิวไฟนะคะพี่ ดูว่าเหรียญมีผิวไฟสวยงามแบบนี้เก้าร้อยบาทจ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญพญาพิชัยนะคะพี่ ปีหนึ่งสามนะวัดเอ้อจังหวัดอุตรดิตถ์นะพญาพิชัยนะคะพี่เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่แต่เหรียญนี้คมชัดมากเลยค่ะ ปีหนึ่งสามนะคะพี่ชัดเจนสวยงามแบบนี้เลย ค่ะพี่ขา จ้ะ เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะสำหรับเหรียญพญาพิชัยนะคะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่สิงห์จ้ะ สิงห์ตาไฟนะคะพี่หลวง นี่จ้ะ สวยงามแบบนี้นะคะพี่ ใต้ฐานมีจานแบบนี้นะคะพี่ขาพี่ท่านใดชอบนะเป็นเนื้องานะคะพี่ขาเป็นงานะกันงาให้นะคะพี่เป็นงานะคะพี่ขาหนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะสำหรับสิงห์ตัวนี้นะคะพี่หนึ่งพันสองร้อย สามขวัญนะคะพี่ขา สวยงามแบบนี้เลยหนึ่งพันสองร้อยจ้าพี่ต่อไปนะคะมาชมนี่จ้ะพี่ แป๊บนึงนะคะ จ้ะพี่ นี่จ้ะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นเนื้องาแกะนะคะงาแกะหลวงพ่อเดิมเป็นของเก่าเก็บเลยนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่สวยมากมีรอยจานด้วยนะคะพี่ที่ใต้ฐานนะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมท่านละค่ะพี่เป็นงานะคะพี่ประกันงาเลยนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่สำหรับงาหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ จ้ะใต้ฐานเป็นงาเป็นรอยจานสวยงามแบบนี้นะคะพี่ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วของร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัทด้วยนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะจบด้วยที่หลวงพ่อเดิมเนื้องาองค์นี้นะคะพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักหานัทได้สวยงามจริงๆค่ะประกันงาให้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ใต้ฐานมีจานสวยงามแบบนี้นะคะพี่ค่ะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัทด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ